ชั่วโมง ได้เวลาพอสมควรแล้วค่ะ ได้เวลาพอสมควรกับการที่ยายอ่านคอมเมนต์เพื่อนหมดแล้วนะคะ ถ้าหากผิด ประการใดก็ขออภัยนะ เพราะว่าบางทีตอนที่ยายดึงเนี่ย ตอนที่ยายดึง ยายไม่ไม่ได้เข้ามาดู ก็ดึงไปดึงไปเนาะดึงหญ้าเนาะ ยุ่งกับกัดบัดที่นี่อ่าดึงไปกับเกายุ่งไปบัดที่นี้ ก็เลยรีบทำค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะทุกทุกคน ค่ะ ที่ผ่านเข้ามาให้กำลังใจยาย อืม เดี๋ยวยายจะเริ่มไล่ดูนะคะ จะขอบคุณใครบ้างหมดไหม ขอบคุณผู้ที่ผ่านเข้ามา ขอบคุณผู้ที่ผ่านเข้ามาแล้วไม่ได้ไลค์เอ้ยไม่ไม่ได้เม้นด้วยนะคะ ก็มีหลายท่านอยู่ ค่ะ ตอนนี้ยายจะอยู่ใน สวนที่เป็น ต้นดอกไม้สวยๆก่อนเนาะ คือคือ จอดอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะเพื่อความสวยงาม เอ่อหลังจากนั้นยายจะใช้มือ ไม่ได้ต้องใช้ไม้กวาดมากวาดในพื้นที่ค่ะ อ่าหลังจากนั้นนะ อ่ายายจะขอขอบคุณบักเคงค่ะขับรถอยู่ค่ะบักเคงลูกชาย มาก่อนเพื่อนเลยแล้วก็คุณฟูคุณฟูตี้ค่ะ หวัดดีหวัดดีแม่อืมเพื่อนบอกนะ แล้วก็ นายสิบทหาร ต้นกล้าค่ะ เป็นจากปัตตานีนะคะ แล้วก็ เอ่อคุณดอมชาชา อืมบอกให้ยาย ผัดบวบใส่หมูสับอืมเดี๋ยวจัดให้สักวันนะลูก เอ่อขอบคุณตาสินยายแดงชาแนลค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณ แม่เพนค่ะแม่เพนเกษตรฟาร์มาซีนะ <laughs> เกษตรอินทรีย์ <laughs> เจ้าได้ยินบ่บักเข่งแม่เว้าผิดอีกแล้ว เกษตรฟาร์มาซี เออขอบคุณ สวนยายน้อยค่ะ ยายน้อยคนรัก เกษตร ค่ะขอบคุณมากค่ะลูก เออสวนยายน้อย <laughs> บางทีคนทั้งหลายที่เข้ามาพี่ว่าจะอายุมากเท่าไหร่นะยายจะ ติดคำว่าลูกกับแม่เนี่ยนะเออต้องขออภัย <laughs> ขอบคุณค่ะสวนยายน้อย ค่ะ ก็ก็ประมาณนี้นะ ค่ะประมาณนี้นะตามที่ ยายไล่ดู ในเวลา ในเวลาหนึ่งชั่วโมงเจ็ดนาทีนะคะที่ยาย ได้เปิดพบปะกับพี่น้อง เพื่อนๆมา ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วค่ะ เพราะว่าตะวันก็จะลิบ <laughs> ก็จะลับฟ้าแล้ว เดี๋ยวมันจะมืดทีนี้ยายจะ หันมาหาตัวเองก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะ ดูดูดูดวงอาทิตย์นะคะกำลังจะรับกำลังจะรับอาคาร รับไปแล้วล่ะแต่ว่ามีแต่แสงก็เดี๋ยวมันจะมืดก็เลยมา กล่าวขอบคุณทุกท่านที่ผ่านมานะคะที่ที่ว่าไปเมื่อกี้นี้ค่ะค่ะขอบคุณมากๆใน ความ มีใจ เมตตาอารีต่อยายสูงวัยใจเกษตรผู้หนึ่งนะคะ ยาย เพิ่งจะเริ่ม สตาร์ทออกมาได้ ยังไม่ถึงสองเดือนนะคะยังไม่ถึงสองเดือนกันยาตุลา วันที่สิบเจ็ดพฤศจิกาเนี่ยจะจะครบสองเดือน ตอนนี้ก็มีความ มุ่งมั่นที่จะทำเพื่อความสำเร็จอยู่เป็นสูงวัยคนหนึ่งที่ตั้งใจที่จะทำให้สำเร็จ การเรียนรู้มัน มันจะช้าจะเร็วมันก็ ไม่ได้เกี่ยวกับวัย <laughs> ไม่ได้เกี่ยวกับวัยวุฒิเนาะอ่านี่แหละเขาบอกว่าความรู้อาจเรียนทันกันหมดจริงนะ อ่าเกิดก่อนเกิดหลังไม่สำคัญเกิดหลังมาเรียนก่อนรู้ก่อนก็มีเราก็ให้ผู้ที่เกิด อ่าลูกๆหลานๆน้องๆนุ่งๆเป็นครูบานั่นแหละในบางเรื่องอันนี้ยายไม่ถือไม่ไม่ อ่าก็ก็เรียกว่า ตรงนี้ไม่มีในสมองไงเราก็เรียนไปกับน้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆไปนั่นแหละค่ะก็ไปกับเขานั่นแหละโลกโซเชียลเขาว่ายังไงเราก็ไปตามนั้นแหละขอบคุณนะคะที่ ให้โอกาสยายค่ะอย่าลืมกดไลค์นะคะอย่าลืมให้หัวใจยายค่ะ อ่าแล้วก็ อ่าหากจะมีความกรุณาก็กดติดตามด้วยค่ะกด Subscribe ด้วยค่ะขอบคุณในทุกๆส่วนที่ยายว่ามานะคะขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆอย่างที่ท่านทำอยู่นะคะ